ชนกันบ่อยไฮไลท์มันเยอะ
พี่ไก่กับพี่ไก่
ได้ผมดีสั่งได้เลย เฮ้ยเราไม่รู้ว่าเขาดาวกี่นาที
แถมไว้นะ
เขาดาวกี่นาที
ดาวมาให้ด้วยนะ
เครื่องยังไม่ร้อนใช่ไหมเครื่องก็ยังไม่ร้อนใช่ไหม
เมื่อวานนี้ซุปเปอร์พันห้า
เป็นแบงค์
บิ๊กบาเบ้บิ๊กโคราทำตามเวลามาดับหนึ่ง ตอนนี้พี่น้องกลับมาเหมือนเดิมเมื่อวานน้องจุด
ที่ว่าบอก
แล้วก็ตามด้วยตรวจสอบ ตรงหลังเมื่อวานนี้มีปัญหาเรื่องอะไรนะ
กลับมาได้ก็หมุนแล้ว
ไปหลุดไปหลุดเอาละตอนนี้เอาใหม่
ครับ
ซุปเปอร์พันห้าครับซุปเปอร์พันห้า
ข่าวว่า
เดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวอือพร้อม แล้วก็ ปอม ปอมด้วย
ปอมกาบิโน่
แล้วก็
ลิงลิงกล่องลิง
เมื่อวานนี้กล่องเป็นอะไร
ต้น
เด้งไงไปดูรายการกันใหม่เอาละครับบริเวณหน้าที่ครับ
อาเมก
ความสวยงาม รถเรือสิครับ กี่รอบ รุ่นนี้แข่งกันยาวสิบสามรอบ สามรอบ สิบสามรอบยังไม่มีการแจ้งยกล็อกรอบหรืออะไรรอบรอบอะไรก็แล้วแต่ ยังคงสิบสาม